เขาถึงยอมรับในกรรมนั้นได้ แต่ของเรากลับยอมรับไม่ได้ บางทีกรรมไม่ได้ใหญ่ กรรมเล็กๆน้อยๆ โอ้โห ยังเสียดายมันอีก ตนีอะไรไม่ตนี ตนีกรรม แม้แต่กรรมเล็กกรรมน้อยยังบอกเสียดายมัน ถ้าเราตัดได้ปลงได้ โอ้คนเก่ง ไม่ต้องนั่งเสียดายมันอีกเนาะ นั่น ไม่ต้องมานั่งตนีกับมันอีก แถมแผ่บุญให้มันอีก โอ้โห คนใจกว้างนั่น มันก็จะทำให้เรานั่นน่ะ ได้มีกำลังกายกำลังใจ สิ่งไหนไม่ดีนั่นน่ะ ต่อไปนี่ ก็หมายความว่า คำว่าธรรมะ คำว่าศีลสมาธิปัญญา เราจะถึงศีลให้บริสุทธิ์ได้ ศีลก็จะถึงพร้อมได้ ศีลคือความเป็นปกติ เราก็จะต้องไม่ล่วงในกรรมนั้น อะไรไม่ถูกกายถูกใจ ทำไมไม่ตัดออกจากกายจากจิต ถ้าตัดได้แล้วกายจะเบาขึ้น จิตจะเบาขึ้น แต่ปัญหาไม่ได้เบา เผลอๆจะเพิ่มด้วยซ้ำไป นั่น แต่เราต่างหาก คือจะว่าขันติเป็นขันแตกก็ได้ คือทนไม่ได้ มันก็เกิดเป็นเวทนากาย เวทนาใจ เวทนากายก็ทุกข์กาย เวทนาจิตใจเราก็ทุกข์ก็เป็นทุกข์ในใจของเรา ปฏิบัติธรรมะกันให้แจ่มแจ้ง แล้วจะได้พูดคุยกันเป็นภาษาดอกไม้ แล้วต่อไป กรรมที่มันปรากฏขึ้น เดี๋ยวจะเห็นกำลังศีล กำลังสมาธิ กำลังปัญญาตัวสติ แต่ปัญหาเรื่องราวมันไม่ได้ตาย ไอ้เราก็นี่นะมันที่จะตายก่อนมัน <laughs> นั่น ต้องคิดให้เห็นชัดๆ ทำไมเราไม่เอาแรงบุญแรงกุศล สู้กับมัน ขันติไปไหน วิริยะไปไหน เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตภาวนา ทำไมไม่เพียรไปต่อสู้ ถ้าคนสู้แล้วไม่ท้อไม่ถอย คนท้อคนถอย ถึงแม้ไม่ตายก็ไปไม่ถึง แหงนดูแต่เดือนแต่ดาว คนที่เขาสู้ เห็นคนนั้นไปไม่ถึง เห็นคนนั้นตาย เขาก็ยังสู้ สุดท้ายเขาก็สำเร็จ เขาสามารถไปดวงจันทร์ได้นะ เห็นไหม ทั้งๆที่เขาเห็นคนสู้ตายไปต่อหน้าต่อตา คนสู้เขาไปไม่ถึงนะ แต่เขายังสู้ต่อ ไม่ยอมท้อยอมถอย แล้วเขาก็ได้ไปถึงดวงจันทร์ ของเรานี่ พอเห็น กรรมเห็นอะไร เราก็ไม่สู้เราก็ตายในขณะนั้น ไปไม่ถึงดวงดาว นะ ถึงแม้เราเป็นก็เรียกตายทั้งเป็น เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้ว ถ้าเราไม่ไปโกรธไม่ไปเกลียด ถ้าเราใช้ศีลสมาธิปัญญาดีๆเนี่ยมันมีแรงบุญหนี มันอยู่ได้สบายๆ